ค่ะเพื่อนๆวันนี้นะคะจะมาแกะพัสดุนะคะ ก็จะมี ก็แม่เราส่งเสื้อมาให้นะคะ เอ๊ะน่าจะไม่ใช่เสื้อหรอกมั้งแต่ว่าเห็นแกบอกว่าส่งเสื้อมาให้นะคะ ก็ไม่แน่ใจนะคะ เดี๋ยวเรามาแกะพร้อมๆกันเลยนะ นี่ก็เป็นด้านหน้านะคะ นี่ อันนี้ส่งแบบว่าเป็น EMS มาเลยนะ นี่นะ นี่นะ EMS นี่ โอเคค่ะ ก็เดี๋ยวเรามาแกะกันเลย ลุ้นค่ะ ข้างในจะเป็นอะไร ชวิป เอื้อ เอื้อ โอเค โอเคได้แล้ว มาแทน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 นี่ Hello Kitty ข้างในเป็นคิตตี้อะไรเอ่ย ก็ไม่มีแล้วนะคะนี่นะ โอเค มาดูกัน นี่นะคะ ถุงก็จะเป็นถุงนี้ก็ไม่มีอะไรนะ แทนแทนเสื้อคิตตี้ น่ารักมาก ดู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  นี่นะคะ น่ารักมาก เป็นเสื้อ Hello Kitty นะคะ นี่ ก็เดี๋ยวจะหาให้ดูอีกทีนึงนะ น่ารักมาก ขอบคุณมากๆค่ะ สวยอ่ะ ตัวต่อไปกันเลยค่ะ แทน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 นี่ อ้าว สีดำด้วย มาดูว่าจะเป็นอะไรกัน ว้าว สวยด้วย ว้าว นี่เป็นเสื้อแบ็คแมน เสื้อแบ็คแมน TM นะคะ มีรูปกากเพชรด้วย นี่นะคะแบ็คแมน แล้วก็ตรงนี้เขียนว่า TM สวยมากๆ นี่ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ สวยมากอ่ะ ก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่ส่งเสื้อ2ตัวมาให้นะคะ จะเป็นแบ็คแมนกับคิตตี้นะคะ คิตตี้น่ารักมาก โอเคค่ะ ก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะสำหรับคลิปนี้ไปเลยนะเพื่อนๆ บ๊ายบาย